บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ โอ้โหรถรถกำนันไหมเนี่ย
อ้าวหลอดแต่บับเบอร์ฉลองเปิดร้านใหม่หลอดแต่บับเบอร์ อืมไม่ต้องทิ้งแมทใช่ไหมล่ะบางห่วงคอง
ไม่ต้อง
จริงๆว่าหลอดข้าวมานี่หลอดข้าวมา
แรลลี่แล้วครับแรลลี่ครับ
ครับ
โอ้ four wheel off-road ทำงาน
ระวังเลยติดในรถลากก็ระวังระวังบางอย่าทำเป็นจำหน้านะอย่าทำเป็นจำหน้านะ
อ๋อ โอ้โหถนนบ้านกำนันเกียรติอ่ะ มาลูล่าปาเจ้เลย เหมือนสนามแข่ง cross country เลยอ่ะ ฮะ
ดัดบอกไปข้างในก่อนเสีย
ฮะ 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 ฮะ
กีตาร์
ฮะ
จ้าป๊าป๊าพี่ตา
ปิดตาป้าจะขับรถยังไงอ่ะปิดตา ไม่ได้ป้าขับรถ ต้องลืมตา โอ้โหนี่ถนนสี่เลนแน่ๆเลยอ่ะ อ๋อนี่ไง อ๋อ อืม อืม
อัลลอฮฺอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์โอ้ย